สวัสดีครับเด็กๆเนาะวันนี้นะครับก็ยังมีการประชุมผู้ครองอยู่เนาะในระดับในของระดับที่มัธยมนะครับเนาะคุณครูก็เลยขออนุญาตส่งคลิปให้เด็กๆติดบุ้งครั้งนะครับอ๋ออ่าที่ครูสั่งไปนะครับในงานหน้าร้อยสามสิบแปดใช่ไหมถึงร้อยสี่สิบแปดถูกไหมใช่ไหมครับร้อยสามสิบแปดถึงหน้ารนะ้อยสี่สิบแปดเนาะนะครับมีใครทําเสร็จแล้วบ้าง นครับถ้าใครยังทำไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวเรามานะครับเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับเราก็อันนี้มันเป็นฝึกัท้ายเล่มแล้วนะครับเราก็จะรวมตั้งแต่บทแรกไปบทสุดท้ายที่เราเรียนกันเลยเนี่ครับเด็กๆตรงช่วยกันนีอคือฝึกความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนะครับเป็นการทบทวนเนาะโอเคนะครับเท่าที่เราประชุมผู้ปกครองไปไงครับเปิดเทอมน่าจะ เนาะถ้าเป็นไปได้นไได่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาเนาะเราน่าจะได้เรียนกันที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวถ้าเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยนะครับครูจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับทบทวนแบบไปไวๆเลยนะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลานะครับน่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับจบเทรมหนึ่งภายในหนึ่งเดือนนะครับก็คือสรุปที่เราเรียนกันเรียนออนไลน์กันนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เข้าเรียนออนไลน์เห็นไหมมันก็จะเป็นผลประโยชน์กับเด็นักงเรียนเองเนาะ นะครับว่าเขาเรียนออนไลน์แล้วเราก็จะเรียนรู้เรื่องนะครับแล้วก็พอเปิดเทอมผู้คุมครูจะคอบทวนให้กรอบหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับเนาะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าโอเคนะครับเด็กๆคงจะได้เจอหน้านี้กันใช่ไหมนะครับเราเจอหน้านี้กันเนาะโอเคนะครับข้อหนึ่งนะครับ เด็กๆของอ่านโจทย์พร้อมกันเนาะนะครับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงของผีเสื้อชนิดหนึ่งตั้งแต่ระยะไข่นะครับจนถึงระยะโตเต็มวัยดังนี้นะครับเราก็มีาาน,นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้บันทึกนะครับเป็นเหตุการณ์นะครับตั้งแต่ผีเสือ้อตั้งแต่ระยะไขนะ่จนถึงโตเต็มวัย อ่ามาอ่านพร้อมกันเนาะนะครับผีเสื้อ,อตัวเมียนะครับจะวางไข่บนใบพืชไข่มีลักษณะเป็นเมล็ดกลมๆเล็กๆสีเขียวเมื่อผ่านไป30วันไข่จะฟักเป็นตัวหนอนนะครับมีสีเหลืองอ่อนลำตัวยาวประมาณ0.5เซนติเมตรตัวหนอนจะกินใบพืชไปเรื่อยๆนะครับมีความยาวลำตัวเพิ่มขึ้นและมีสีเข้มขึ้น เมื่อผ่านไป13 2 0ถึง20วันตัวหนอนจะกลายเป็นดักแด้ในช่วงนะครับแรกของในช่วงแรกผิวของดนักแด้จะเข้มและเริ่มใช่ไหมครับมีเปลือกแข็งปกคลุมนะครับระยะดักแด้ประมาณ13 2 0ถึง20วันนะครับจากนั้นผีเสื้อตะต่อจากดักแด้และเป็นผีเสื้อโตเต็มไว้นะครับที่สามารถผสมพันธุ์ระหว่างไข่ต่อไปได้ะนะครับจะแผนภาพอันไ้ ถูกต้องนะครับนอจากเมื่อกี้นะครับก็คืออะไรครับเขาบอกว่าเห็นไหมผีเสื้อเนาะผีเสื้อเนี่ยนะครับมันจะวางไข่นะครับดังนั้นก็ต้องเริ่มจากไข่ก่อนใช่ไหมนะครับวางไข่บนใบพืชเป็นเวลากี่วันสามวันนะครับนาะก็คือวางไข่สามวันจากนั้นทำไมครับไข่ฝักเป็นตัวหนอนนะครับตัวหนอนนี่ใช้เวลากี่วันครับ อ่าเนาก,ก็คือสิบสามถึงยี่สิบวันนะครับเนาก,ก็จะกลายเป็นดักแด้นะครับกลายเป็นดักแด้หลังจากนั้นด,ดักแด้ก็จะอะไรครับสิบสามถึงยี่สิบวันเหมือนกันก็จะกลายเป็นระยะโตถึงวัยอ่ะโอเคนะครับลองไปดูนะครับเนาะที่ในช้อยเขาเขียนว่าอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่เราพนั่นเมื่อกี้ก็คืออะรครับระยะไข่สามสามบ้านนะครับระยะหนอเท่าไหร่ครับสิบสามถึงยี่สิบวันต่อมาก็ระยะดักแด่เนาะประมาณสิบสามถึงยี่สิบวันแล้วก็ระยะตัวเต็มไหลดังนั้นนะครับตรงนี้ข้อใดถูกต้องข้อใดถูกต้องครับอ่าถูกต้องะัะก็คือขอไข่นั่นเองนะครับขอไข่ถูกต้องเนาะนะครับ อันนี้นะครับก็อบอกว่าโจทย์แบบนี้นะครับจะออกเยอะในแนวข้อสอบพวกนะครับข้อสอบเข้าทยมนะครับหรือข้อสอบวัดความรู้ก็คือโอเดตเองนะครับมีใครตอบนอกเหนือกว่านี้ไหมนะครับไม่มีเนาะโอเคนะครับอย่างงอง,งูก็ผิดนะงอง,งูมันจะระยะไข่ไประยะโตเต็มไวเนาะนะครับมันก็จะทําให้มันย้อนทางเนาะอ่ะไปดูกันต่อเลย ข้อ2ข้อสองนะครับเขาบอกว่าการใช้แผนภาพเพื่ออธิบายการเกิดรฏจัรน้นะรํบแผนภาพการเกิดัฏจัรน้ำเนาะจัดเป็นการใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์เรื่องใดนะครับแผนภาพเพื่ออธิบายรฏจัรน้ําขอกายการพยากรณ์ใช่ไหมเรืงการพยากรณ์ไหมแผนภาพ,พอธิบายัฏจัรน้ําขอใครแบบจำลองใช่ไหมขอควายการลงความคามิดเห็นข้อมูล เองูการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปนักเรียนตอบข้อไหนกันครับข้อสองดูซินะักเรียนแต่ละคนตอบถูกไหมไปดูเฉลยกันคำตอบที่ถูกต้องก็คือการสร้างแบบจําลองนั่นเองนะครับคือแบบจําลองเนี่ยเนาะก็คือสิ่งที่นะครับมีมีมสามารถบอกสิ่งต่างๆได้นะครับโดยอ้างอิงจากสิ่งนั้นๆนั่นเอง จากตรงนี้นะครับแบบจําลองเห็นไหมครับมันคือแบบจําลองการเกิดว่าถ้าจากน้ํานะครับในรูปก็อาจจะมีการที่ว่าวาดน้ําทะเลนะครับมีการระเหยขึ้นไปเป็นเมฆนะครับพอระเหยขึ้นไปเป็นไอเป็นเมฆเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับเกิดการควบแน่นนะครับเกิดการควบแน่นอาจจะกลายเป็นรูปเหตุพิมะิหรือว่าเป็นฝนก็ได้ตกลงมาที่พื้นดินหลังนะจากนั้นขอตกลงมาที่พื้นดินเสร็จก็จะรวมกลายเป็นแน้ำลำลองแล้วก็ลงสู่ทะเลต่อไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัฏจากน้ำนักเรียนคิดภาพออกเนาะนะครับนักเรียนคิดภาพออกต่อไปข้อ3นะครับข้อใดไม่จัดเป็นแบบจําลองทางวิทยศาศาสตร์ข้อใดไม่จัดเป็นแบบจําลองทางวิทยศาศาสตร์อ่ะอย่างแรกก็คือแผนที่ดาวถูกไหมแผนที่ดาวเราเคยเรียนกันไหมต่อไปรูปปั้นหุ่นที่พึ่งเด็กถูกไหมนี้ข้อควายแผนบอก เปิายบอกสถานที่ต่างๆถูกไหมครับงงนะครับแผนภาพแสดงลักษณะนี้เด็กๆตอบข้อไหนกันครับนี้โอเคไปดูเฉลยกันนะครับว่าตอบข้อไหนข้อถูกต้องคือนะครับปลายบอกสถานที่จาก่านะครับอันนี้ไม่ใช่แบบจําลองทางวิทยาศาสตร์นะเด็ก นะครับป้ายบอกสถานที่ต่งางๆไม่ใช่แบบจำลองทางวิทยาศาสตร์นะครับนาอเพราะมันก็เป็นบอกป้ายจราจรทั่วไปนี่แหละนะครับบอกว่าสถานที่นั้นชื่ออะไรยังไงนี่ครับนอกนอกนั้นนะครับคือแบบจําลองทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ดาวก็บ่งบอกลักษณะาดาวดดแต่ละจุดบนท้องฟ้าเนาะรูปปั้นหุ่นขี้ผึ่งเด็กก็คือรูปปั้นสรีระของร่างกายเด็กนั่นเองนะครับแล้วก็แผนภาพแสดงลักษณะของเมฆก็เป็นแบบแบบจาลองทางวิทยาศาสตร์เพราะเราเรียนเรื่องเมฆ มีเลขมีกี่ชั้นอะไรอย่างไงนีครับอโอเคต่อไปไปดูข้อสี่กันเลยข้อสี่นะครับเขาบอกว่านักเรียนสี่คนกําลังเล่นชักยื์กานดังรูปนะเห็นไหมน้องก็จะมีชายหญิงฝั่งละคู่นะครับน้องเขาบอกว่าถ้านักเรียนคนแรกนะครับด้านขวามือออกแรง20นิวตันคนแรกอยูไ่ไหนคนแรกด้านขวามือก็คือคนนี้ใช่ไหมครับคนนี้ออกแรง20นิวตัน คนที่สองออกแรง10นิวตันนะครับคนที่สองออกแรง10นิวตันก็คือออกแรง10นิวตันเขาบอกว่านักเรียนด้านซ้ายมือทั้งสองนะครับด้านซ้ายด้านนี้นะครับด้านนี้ต้องออกแรงเท่าเท่ากันควละเท่าใดนะครับและทิศทางไปทางใดนะครับเชือกจริจะอยู่นิ่งนะครับอย่างแรกก็คือคนละเท่าไรเราก็ต้องรวมฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมนะครับรวมฝั่งนี้ได้เท่าไรครับ ฝั่งนี้ก็คือสามสิบนิวตันถูกไหมดังนั้นสองคนนี้เขาบอกว่านี่ครับต้องออกแรงขุนละเท่าเท่ากันนะครับออกแรงเท่าเท่ากันขุนละเท่าไรดังนั้นเก้าสามสิบมาทำอะไรครับสามสิบมาหารสองสามสิบหารสองเหลือเท่าไหร่อ่าโอเคสามสิบหารสองก็เหลือสิบห้านั่นเองนี่ครับแล้วทิศทางจะไปทางไหนครับถ้าไปทางขวาหรือไปทางซ้ายมือก็ต้องปงข้ามกับแรง แรง30นิวตันนี้เนาะนะครับก็ค,คือไปทางซ้ายมือดังนั้นข้อที่ถูกคือข้ออ่นี่ครับเนาะกอันนี้อันนี้ต้องแบบนะครับ อ่าน,นะครับอันนี้โทษทีเมื่อกี้เฉลยผิดแน่ๆเลยนะครับน้ออันนี้ต้องตอบข้อนี้นะครับก็คือออกแรงคนละ15นิวตันนะครับไปทางซ้ายเหมือนเอถ้าสินิวตันคนละสินิวตันสองคนก็เป็น30มสิดังนั้นก็เท่ากันซ้ายขวาเนาะถ้าสมมุิแรงเท่ากันเนี่ยมันก็จะทําให้ทําอะไรครับเชือกเนยนะครับมันหยุดนิ่งได้อ่าโอเคนะครับต่อไปเลยเนาอะ ต่อมานะครับเรือโดยสารลำหนึ่งนะครับลอยนิ่งอยู่กลางทะเลเขียนแผนภาพแรงที่กระทำต่อเรืออ่ะนักเรียนจะเห็นสังเกตได้ดว,ว่าลูกศรแต่ละลูกศรเนี่ยนะครับจะมีความยาวความสั้นที่แตกต่างกันมาดูลูกกไก่ก่อนนะครับถ้าสมมติว่าน้ําหนักของเรือเนี่ยนะครับมันชี้ลงดูลูกศรสั้นไหมนะครับแรงที่น้ำกระทำต่อเรือลูกศรเป็นไง,ไงลูกศรยาวเลยนะครับดังนั้นอันนี้เรือจะปไปท้ายไปเนี่ย เนี่ครับเรือมันก็จะไม่จมเลยนะครับพอมันไม่จมมันก็เสี่ยงต่อการพลิกคว่ำง่ายเนาะนะครับต่อไปขอใครนะครับน้ําหนักของเรือกับแรงที่กระทำต่อเรือมันทําไมกันลูกศรใกล้เคียงกันไหมอ่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ยังไม่รู้จะถูกไหมนะครับดูขอควายก่อนเลยหอควายนะครับดูน้ําหนักของเรือทําไมครับยาวกว่าหรือเยอะกว่านั่นเองนะครับเยอะกว่าแรงที่กระทำต่อเรือเนาะดังนั้น น้ำหนักของเรือมันก็จะทําไมครับปดลงเยอะมันก็จะทาให้อะไรเรือจมนั่นเองนี่ครับงัวงูนี่ผิดเลยใช่ไหมนะี่ครับหืองูนี่ผิดเลยเนาะนะครับคือน้ําหนักของเรือและแรงกระทาของน้าที่มีต่อเรือเนี่ยมันต้องส่วนทางกันอันนี้มันเป็นแนวนอนกับแนวตั้งเลยดัยงนั้น,ข,ข,นนะข้อที่ถูกกับข้อไหนครับใช่เลยเนี่ยครับข้อที่สูงก็คือข้อขอไข่นั่นเองต่อมานะครับตรงนี้เหมือนเด็กๆเ,เคยทํามาแล้วจําได้ไหม ในบทเรียนนะครับเนาะในขณะที่ A B และ C นะครับกำลังช่วยกันดึงกล่องไปทางด้านขวามือนะครับเพื่อให้กล่องเคลื่อนที่ไปบนที่ราบที่มีแรงเสียดทานโดย A นะครับออกแรง10นิวตันบออกแรง20นิวตันและ C ออกแรง10นิวตันถ้ากล่องยังคงอยู่นิ่งนะครับข้อใดเป็นการเขียนแผนภาพและทิศทางของแรงในแนวราบที่กระทำต่อกล่องได้ถูกต้อง อันนี้เด็กๆน่าจะตอบได้แน่นอนเลยก็เอาแรงทางขวามือเนะเี่ยเนาะหรือซ้ายมือเนี่ยมาบวกกันก่อนนะครับแล้วแรงเสียดทานก็จะตรงข้ามกับแรงลับนั่นเองนะครับเนาะดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อหรือถือว่าข้ออะไรโอเค้อควายคือว่าเราเคยทําอันนี้กันแล้วนะในบทเรียนนะี่ครับเด็กๆหลายคนน่าจะตอบได้เนาะอ่ะต่อมาต่อมานะครับข้อเจ็ดข้อเจ็ด วัตถุหนึ่งอยู่นิ่งบนพื้นราบนะครับวัตถุหนึ่งอยู่นิ่งบนพื้นราบเนาะอยู่วัตถุหนึ่งอยู่นิ่งบนพื้ bon นราบแผนภาพในข้อใดนะครับแสดงทิศทางของแรงเสียดทานที่กระทําต่อวัตถุได้ถูกต้องอยู่นิ่งบนพื้นราบข้อไหนครับอยู่นิ่งอยู่นิ่งดังนั้นจะต้องมีคนผลักไหมเนี่ยก็ต้องไม่มีใครผลักเนาะนะครับดังนั้นคําตอบที่ถูกต้องคือนี่ครับ เหตุผลนะวัตถุอยู่นิ่งบนฟีา่าบและภาพในข้อใดสแสดงสแสดงทิศทางของแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุได้ถูกต้องโอเคนะครับก็คือข้อนี้เนาะนะครับก็คือเด็กผู้ชายเนะี่ยนะครับดึงพยายามดึงถอยหลังนะครับแรงเสียดทานก็เลยไปข้างหน้านะครับทําไมกอไก่ไม่ถูกเพราะว่าวัตถุอยู่นิ่งเนาะนะครับวัตถุไม่ได้มีแรงมากระทําดังนั้นแรงเสียดทานที่มันมีต่อวัตถุมันก็เลยแบบไม่มีใช่ไหม นะครับโอเคดังนั้นข้อนี้ตอบขอไขนะครับถูกต้องเลยต่อไปต่อไปข้อแปดข้อแปดนะครับข้อแปดเขาบอกว่าวัตถุหนึ่งกำลังเคลื่อนที่นะครับบนพื้นด้านขวาไปด้านซ้ายวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับวัตถุก,ก็คือกล่องสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลหนึ่งเคลื่อนที่จากด้านขวาไปด้านซ้ายด้านขวาไปด้านซ้ายแสดงว่าแรงเสียดทานต้องไปทางไหน อ่ะเขาถูกเคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายแสดงว่ากล่องเคลื่อนที่ไปซ้ายใช่ไหมดังนั้นแรงเสียดทานจะต้องจะต้องมาทางขวานะครับแล้วเคลื่อนที่ขาลงภาพในข้อใดแสดงทิศทางการนะครับแสดงทิศทางของแรงเสียดทานที่กระท,ทําต่อวัตถุได้ถูกต้องขอไก่ไนี่ถูกไหมเนี่ยแรงเสียดทานสองด้านเลยไม่ถูกนะขอไก่งงูตัดทิ้งเลยดังนั้นมาดูข้อไข่ก็ข้อควายนะครับเขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปจากด้านขวาไปซ้ายแสดงว่าเคลื่อนที่ไปทางไหน ก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางซ้ายถูกไหมครับก็คือทำไมครับทางซ้ายทางไหนเคลื่อนที่ทางซ้ายก็คือเคลื่อนที่มานี่นั่เนเองนะครับดังนั้นลูกศรของแรงเสียดทานไหนบ้างที่ตรงข้ามกาับนี้อ่าถูกต้องนะครับไปดูดิฉเฉลยข้อไ่ไป,ไป ขอควายถูกต้องครับโอเคนะครับต่อมาต่อมาข้อเก้าข้อเก้าวัตถุก้อนหนึ่งวางบนพื้นเอียงพื้นเอียงข้อใดสแ,ดแสดงทิศทางของแรงเสียรทานที่กระทำต่อวัตถุได้ถูกต้องถ้าสมมติวางอย่างเงี้ยเด็กๆคิดว่ามันจะไหลขึ้นหรือไหลลงถูกไหมดังนั้นมันก็ต้องไหลลงนะครับดังนั้นทิศทางแรงก็ต้องทําไงครับต้องลงมาเนาะเพราะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงไว้นะครับดังนั้นแรงเสียรานมันจะทําอะไรครับ ส่วนทางขึ้นไปนั่นเองดังนั้นตอบข้อไหนเอ่ยเขาก้าบข้อไหนครับขครตอบข้ออะไรบ้างอ่ะครูเชื่อนอว่าน่าจะมีคนตอบถูกไปดูกันนะครับว่าตอบข้อไหนโอเคนี่ครับก็คือตอบข้อขอขายนั่นเองนะครับเนาะคือขอตอบข้อขอข่นั่นเองอ่ะโอเคต่อไปต่อไปก็อีกสััก สักข้อหนึ่งเนาะนะครับอีกสักข้อหนึ่งให้มันครบสิบข้อเนาะแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะครับเดี๋ยวเออวันจันร์ไม่ได้เรียนวันอังคารเรามาเฉลยต่อจากข้อสิบต้นไปนะครับเนาะอ่ Questo ข้อสิบเขาบอกว่าจากการทดลองได้ผลว่านักเรียนได้ยินเสียงนะครับได้ยินนะครับเสียงเคาะช้อนใต้ผิวน้ําอย่างชัดเจนการทดลองนี้เป็นการตรวจสอบเรื่องใดตรวจสอบเรื่องใดครับตรวจสอบเรื่องใดอันนี้เหมือนเราทําแล้วด้วยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือแบบหนึ่งนะแบบหนึ่งแบบหนึ่ง อืมข้อนี้มันมันจะมันน่าจะตอบโคควายน้อใช่ไหมครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน,น้ำมันใต้อยู่น้ำอะ่ะนะครับใต้อยู่น้ำอ่าโอเคดังนั้นดังนั้นโอเคครับโทษทีโทษทีอ่าข้อสิบข้อสิบนะครับข้อสิบคูนะ ข,ออรรข้อสิบตอบข้ออะไรครับข้อสิบตอบข้ออะไรอ่าถูกต้องข้อสิบก็ตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับก็คือน้ําเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของเสียงนะครับพอเขาไปคอในน้ําใช่ไหมแล้วก็ได้ยินเสียงชัดเจนนะั้นน้ำก็เลยเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของเสียงที่ดีนั่นเองอ่าโอเคนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็ทําไปแล้ว1ิข้อนะครับเด็กๆถ้าสมมติว่าอย่างเด็กนะครับยังทําไม่เสร็จก็ทําเลิกข้อ11นะครับไปจนถึงข้อสุดท้ายได้เลยนะครับส่วนถ้าใครทําเสร็จแล้วก็นะครับอ่านทบทวนหนังสือให้เยอะนะนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันไหนเลยเจอกันอีกทีวันจันทร์เนะนะครับวันเออไม่ใช่วันอังคารเนาะนะครับวันอังคารเดยวคุณครูก็จะกลับมาฉเฉลยข้อยี่ ข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะถ้าเด็กเด็กหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับมีปัญหาในการเรียนการสอนเนาะสามารถทักไลน์ส่วนตัวเลยนะครับทักช่องเฟซส่วนตัวเลยนะครับท่องแชทหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับส่วนตัวของกับครูวิชานั้นได้เลยนะครับเพื่อสอบถามว่านะครับมีงานทําอย่างไรอะไรอย่างไงนะครับเนาะโอเคครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะครับที่มาเปิดคลิป การเรียนการสอนนี้นะครับในชั่วโมงเรียนเนาะหรือว่านอกชั่วโมงเรียนก็ตามเนี่ยครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับเนาะแต่ถ้ามีอะไรสอบถามได้ตลอดเลยนะครับสอบถามได้ตลอดเลยนะครับหรือจะลายส่วนตัวมาเลยก็ได้นะครับคุยกันได้ครูบอมสามารถรับโทรศัพท์ได้ตลอดเนาะโอเคครับเด็กๆครับงั้นวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมทานข้าวกลางวันกันด้วยนะครับเนาะพักผ่อนออกกำลังกายทานอาหารในครบห้าหมู่นะครับ เนาะก็เดี๋ยววันสังคาเจอกันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ดูแลตัวเองแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้ก็โรคระบาดก็จะค่อนข้างจะเบาลงนะครับแต่ก็ยังยังมีแนวโน้มที่วันมันค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับเนาะยังไงเด็กเดกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเด็กเด็กทุกคนครับผมงั้นก็ครูไปแล้วนะโอเคครับผมเด็กเด็กครับสวัสดีครับบ๊ายบาย